สวัสดีครับพบกับ SELF Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Oakley มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ ดูจากถุงแว่นอย่างนี้ก็รู้เลยว่าจะเป็นรุ่นคอลเลกชันพิเศษแน่นอน ซึ่งรุ่นนี้จะเป็น OO9013 ก็คือ Frog Skin นั่นเอง แต่จะเป็นคอลเลกชันพิเศษครับ เป็น Frog Skin Collection VR46 นั่นเองครับ ลูกค้าจะสังเกตเห็นถึงโลโก้บริเวณที่มุมขวาบนครับผม ดังนั้นในเมื่อเป็นคอลเลกชันพิเศษแบบนี้ อะไหล่เลนส์ที่สั่งมาก็จะต้องเป็นอะไหล่ที่ตรงสีตรงรุ่นของมันก็คือ Frog Skin แล้วก็ตรงคอลเลกชันก็คือเป็นคอลเลกชัน VR46 ครับ ถ้าเกิดบางที่ที่ลูกค้าสั่งแล้วไม่ได้ระบุว่าผมขอตรงคอลเลกชันนะ ลูกค้าอาจจะได้มาเป็นแค่ Prism Ruby ปกติเลย ก็คือจะได้เป็นคอลเลกชันทั่วไปครับ ก็สามารถใส่แทนกันได้คุณสมบัติเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตรงคอลเลกชันนั่นเอง เพราะว่าอันนี้จะเป็นคอลเลกชันพิเศษ ถ้าลูกค้าสั่งเลนส์กับ SELF Optical ลูกค้าก็จะได้เป็นอะไหล่ที่ตรงสีตรงรุ่นและตรงคอลเลกชันครับผม มาดูกันที่อะไหล่ของเลนส์กันครับ ที่บอกว่าตรงคอลเลกชันเพราะว่ามุมขวาแว่นเดิมตัวนี้จะเขียนอาจจะมี marking ว่า VR46 อะไหล่ที่ส่งมาก็จะต้องมี marking เหมือนกันทุกอย่างครับผม เห็นไหมครับ ก็จะมี marking VR46 ตรงนี้ สาเหตุที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนเลนส์ก็เพราะว่าปัญหาด้านหน้าเลนส์มีโค้ดเลนส์ลอกแบบเป็นจุดๆนิดนึงครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร่องรอยขีดข่วนมากกว่า แต่ด้านหลังนะครับจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นปัญหาโค้ดเลนส์ลอกครับ โอเค เรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่าปัญหาโค้ดเลนส์ลอกอันนี้ครับ ลอกจนขนาดที่ว่าผิวเคลือบประหลอดของมันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นโค้ดเคลือบประหลอดของมันลอกออกมาติดมือเป็นกากเพชรแบบนี้เลยครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมา service กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ